ใครใช้รถแล้วเป็นเหมือนลูกค้าท่านนี้บ้างครับ ถึงรถจะเก่าแต่ก็เติมของไม่หยุดเลยครับ ทั้งเครื่องทั้งล้อทั้งยางใหม่ตลอด วันนี้นะครับเอาเข้ามาให้ทาง S.T.B Power เรานะครับ ปรับปรุงประสิทธิภาพช่วงล่างพร้อมกับเช็คช่วงล่างที่มันสึกหรอและเสื่อมชำรุดนะครับเราก็ตรวจสอบให้นะครับว่ามีอะไรบ้างที่ควรจะเปลี่ยน มีอะไรบ้างที่มันเสื่อมแล้ว และมีอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหาครับ วันนี้ก็เช็คพวกลูกหมากนะครับ ลูกหมากคันชัก ลูกหมากปีกนก ลูกหมากต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในรถรุ่นนี้นะครับ ซึ่งระบบตัวนี้ยังเป็น torsion bar แล้วก็เป็นคันชักคันส่งอยู่ครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เราเจอนะครับ คือตัวโช้คหน้าที่มันมีการเสื่อมสภาพครับ วิธีเช็คคือเราตั้งโช้คนะครับ แล้วกดลง เห็นไหมฮะ การคืนตัวของโช้คข้างหนึ่งมันยังคืนตัวได้ แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งแทบจะไม่คืนตัวเลยคือมีความเสื่อมนะครับ วันนี้ลูกค้าบอกทางนั้นจัดชุดใหม่เขาเลยครับ ผมเลยจัดชุดนี้เลย ชุดลูกหมากนะครับจากเจ็ตครบชุด Z-Link จาก S.T.B Power แล้วก็โช้คหน้าครับจากโรบัส เนื่องจากโช้คหน้านะครับมันเป็นระบบ torsion bar มันมีการยุบตัวที่เยอะ เราเลยใช้โช้ค monotube นะครับและมีการอัดแรงดันที่เยอะหน่อย เพื่อให้ซับแรงได้ดีขึ้นครับ พร้อมกับ ติดตั้งตัวลูกหมากทั้งหมดนะครับเข้ากับตัวรถเห็นไหมฮะใหม่สวย ให้ช่วงล่างนะครับกลับมามีประสิทธิภาพและ Fit and Firm อีกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับก็ติดตั้งตัว Z-Link จาก S.T.B Power ครับตัวดังตัวเด่นของร้านเราเลย ทำให้ช่วงล่างมีความนิ่งมากขึ้น ซึ่งคันนี้มีความพิเศษคือลูกค้าแปลงจากระบบแหนบนะครับจริง Sport Rider มันเป็นแหนบเนาะลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วเป็นระบบ coil spring ครับ แล้วก็มีการล้นเราก็ทำการดึงให้จัดทรงทุกอย่างให้ใหม่ แล้วก็ติดตั้งตัว Z-Link ไป หลังติดตั้งเสร็จนะครับ อย่างที่บอก Z-Link นุ่มได้และต้องนิ่งด้วย เราก็ปรับโช้คด้านหลังนะครับ ลงให้ลูกค้าอีกกลายว่าลูกค้าจะได้ความนุ่มนวลมากขึ้น แต่มีความนิ่งขับดีขึ้นครับ คันนี้นะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าขายก็เสียดายครับแต่ว่ามันใช้งานดีอยู่ ก็เลยเติมครับ เติมเข้าไป เติมทุกอย่างเลย เติมล้อ เติมเบรก เติมยาง เติมช่วงล่าง ก็ดีครับ ผมมองว่าดีนะ ถ้าเราชอบรถสักคันหนึ่งเราก็เติมมันเข้าไปครับ เพราะจริงๆ มันก็ใช้งานได้ทนแหละ หลังจากทำช่วงล่างนะครับ ต้องตั้งศูนย์ทุกครั้งครับ คันนี้โดยรวมหล่อครับ ลูกค้าทำทรงสเต็ปยกมา ก็หล่อๆใส่ล้อแม็ก20 นะครับปั๊มเบรกมาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตอนนี้ช่วงล่างใหม่ที่ fit and firm มากขึ้น สอบถามลูกค้านะครับว่าเป็นไงบ้าง เขาบอก แน่นมากครับ ขับดีมากใช้งานดีขึ้น ไม่ว่าจะความเร็วเยอะๆ หรือจะขับช้าๆในเมืองก็ตอบโจทย์ลูกค้า ทุกย่านเลยครับ ใครนะครับมีรถเก่ารถรุ่นไหนอยากให้เราดูแลให้ทักมาได้เลยครับ ทางเรายินดีให้บริการเต็มที่ครับผม